ครับสวัสดีครับไปทุกที่มีเรื่องเล่านะฮะ อี พี นี้จะพามาดูไร่ไร่ของเกษตรกรวันหยุดนะครับไร่นี้อยู่ที่ จังหวัดกาญจนบุรีนะฮะวันนี้ผมจะพามาดูต้นไม้ต้นหนึ่งนะฮะต้นไม้ข้างหลังผมเนี่ยนะครับก็ เป็นต้นไม้ที่ผมได้มาเมื่อสัก สามสี่ ปีที่แล้ว ก่อนโควิดนะฮะผมไปที่อินเดียแล้วก็ ไปดูสถานที่ไปดูที่พุทธคยานะฮะในขณะที่กำลังเดินเดินอยู่ผมคิดว่าคนไทยก็น่าจะเหมือนเหมือนกันนะฮะเวลาไปที่ไหนเนี่ยมักจะโดน โดนหลอกโดน อำนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะผมเดินอยู่ก็มีอบังคนหนึ่งแกเดินมาแล้วก็ประมาณว่า เอาลูกไม้ชนิดหนึ่งเนี่ยมาชี้โบยชี้บายกับผมว่าอาจารย์อาจารย์ของดีของดีอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะฮะปรากฏไอ้ไอ้ลูกไม้ที่แกเอาให้ผมนั้นเป็นเป็นลูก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 ต้นโพนะฮะลูกโพ ซึ่งไม่รู้ว่าแกเอามาจากไหนนะฮะแล้วก็ ทำนองว่าขอตังขอตังอะไรประมาณอย่างนั้นนะฮะผมก็ให้ไปประมาณน่าจะสักยี่สิบรูปีได้ อะไรอีตอนที่ผมกลับมาเนี่ยผมก็ เออพอพอมาถึงบ้านแล้วนะครับผมคิดว่าเฮ้ยเราโดนหลอกแน่เลยอะไรเงี้ยนะฮะก็เลยเอาลูกไม้ไปโยนโยนทิ้งไว้ในกระถางต้นไม้นะฮะข้างๆบ้าน และทีนี้ เออปรากฏมันมันงอกออกมานะฮะมันเกิดออกมามันก็เป็นต้นเป็นต้นโพนะฮะพอเป็นต้นโพเสร็จปุ๊บผมก็ตอนแรกก็เอ๊ะมันนกมันคาบมาหรือเปล่าผมก็ดึงทิ้ง พอดึงทิ้งเสร็จปุ๊บผมก็กลับมานั่งคิดว่าเอ้ยมันน่าจะเป็นต้นไม้ที่มาจากอินเดียแน่เลยอะไรเงี้ยผมก็เลย เออเออกลับไปดูไอ้ต้นไม้ที่ดึงทิ้งไอ้ผ่านไปสองสามวันนะฮะดึงทิ้งแล้วก็เดินกลับไปดูเอ้ยมันไม่น่า มันน่าจะเป็นของดีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะพอไปดูแล้วอูมันจะตายแล้วนะฮะผมก็เลยเอามาใส่กระถางไว้พอใส่กระถางแล้วผมก็เลยบอกว่าอืม เอาละถ้าเกิดน่ะเดี๋ยวจะพาไปหาที่ปลูกว่าอย่างนั้นนะฮะก็ปรากฏผ่านไปสองสามเดือนไอ้ไอ้ไอ้ต้นไม้ที่ผมดึงมันก็เกิดจริงๆพอมันเกิดแล้ววันนั้นก็ ก็เลยเอ่อ ชวนลูกเมียวันนั้นหลอกมาว่าเออเดี๋ยวจะไป หาที่ปลูกต้นมงต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยคือกะว่าไปเจอข้างทางแล้วก็จะขุดปลูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พอดีออกจากบ้านมาที่นครชัยศรีนะฮะแล้วขับรถมาเรื่อยๆพอมาถึงไอ้ช่วงแถวๆเนี้ยฮะแถวๆเขตรอยต่ออำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณเนี่ยเห็นเขาประกาศขายที่อยู่เออก็เลยแวะเข้ามาดูตอนแรกว่าจะซื้อสักงานหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับวันนั้นลูกสาวมาด้วยซึ่งลูกผมนี่ก็ค่อนข้างใจใหญ่เขาบอกเออ ป้าไหนๆจะซื้อแล้วซื้อสักสองไร่เลยอะไรเงี้ยนะก็เลยซื้อตรงเนี้ยสองไร่ซื้อเสร็จปุ๊บผมก็ได้โอกาสเอาต้นไม้สัญญาผมมาปลูกนะครับพอมาปลูกเนี่ยก็กลายเป็นต้นเนี้ย อันนี้ผมทำไร่เนี่ยมาสัก สองปีได้แล้วต้นมงต้นไม้อะไรก็ยังไม่มีนะฮะก็ทยอยปลูกอยู่แต่ว่า ไอ้ต้นไม้สัญญาผมเนี่ยดูแล้วก็เป็นต้นเดียวที่ น่าจะน่าน่าน่าจะโตน่าจะรอดนะครับแอเรียนี้ก็เป็นเขตเงาฝนครับฝนตกปีหนึ่งเท่าที่ผมดูนะประมาณสักแปดสิบวันเก้าสิบวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งซึ่งถือว่าน้อยมากค่าเฉลี่ยในประเทศไทยผมไม่แน่ใจนะครับผมคิดว่าฝนตกน่าจะอยู่ที่ ร้อยกว่าวันอยู่แล้วนะครับปีหนึ่งร้อยกว่าวันแต่ที่นี่เนี่ย น่าจะแปดสิบแปดวันเก้าสิบสองวันอะไรอย่างเงี้ยในปีหนึ่งถือถือว่าน้อยแล้วก็ เอ่อก็อดทนสู้ทนทำนะฮะไร่เนี่ยสู้มาสัก สองปีได้แล้วก็ประมาณนี้ก็เดี๋ยวคอยติดตามแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจแล้วกันแต่ว่าต้นไม้สัญญานี่ก็น่าจะโตนะฮะน่าจะรอดครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอเรื่องใหม่แล้วค่อยคุยกันใหม่นะครับไปทุกที่มีเรื่องเล่าครับ